ผ้าไม่ใส่ไม่สุภาพเลย
นี่ครับพี่น้องป้องปลายนะครับมื้อนี้มารีวิวการกิน ข้าวแลงครับช่วง กักตัวโควิด นะครับ วันนี้อาหารที่เรากิน อืม
อืม บุญ
มาม่า
บุญตีนเนี่ย
มาม่านะพี่น้องมือนี้
ไม่สุภาพ อืม
เอ้ย เต็มพี่น้อง อากาศพ่อครับ กินมาม่ากับข้าวครับ บ่มีหยังกิน
ไม่ตั้งชื่อรายการกิน
เพื่อออกจากกักตัวย่านได้กินปลาแดกอยู่หรอก ย่านได้จ้ำปลาแดกอยู่ อืม มาม่าห่อเดียวครับกินอยู่สามคน ทุกข์ยากขนาดเลย ทำการลดหุ่นไปในตัว อืม อืม ฟังเสียงสูรถ
เราตายดอก
สู้ตาย
เออก็บ่คัก อื้อหือ
โอ้ยตายตาย
อืมตายอีหลีหั้นแหละ
ตาย
ทั้งกินทั้งเล่นเฮ้ย
ตาย
แค่ให้กินจบเจือแล้วก็ยังบ่มักดีอยู่
เอาซ้ำนี้แล้วครับ ตาย
ตายไป